เช้าวันที่ 18 มกรา ตอนนี้อยู่ที่บ้านอุดมศิลป์ เมืองสิงห์ แขวงหลวงน้ำทาครับ สปปลาว เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ทางเหนือ ภาคเหนือนะครับ ของประเทศลาว ห่างจากชายแดนประเทศจีนเนี่ยประมาณ 2 กิโลครับ ไม่ไกล สภาพอากาศของเช้าในช่วงหน้าหนาวที่นี่ก็ โอ้ หนาว หนาวเลยครับ ค่อนข้างหนาวมาก แล้วก็วันนี้ก็มีหมอกลงจัดเลยครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปเมืองสิงห์ฮะ เดินทางจากบ้านอุดมศิลป์ไปเมืองสิงห์เพื่อมางานนี้ครับ เป็นงานกีฬาสัมพันธ์ <laughs> ระหว่างนะครับบ้านอุดมศิลป์นะครับ เมืองสิงห์กับบ้านขุนบงนะครับแขวงบ่อแก้ว ก็เป็นนัดที่แบบว่ามาเตะบอลกันนะครับ กระชับมิตร แมตช์มิตรภาพครับ ระหว่างหมู่บ้านทั้งสองนะครับ ก็มีโอกาสครับได้มาดูบอลครับผม เตะแข่งขันกันตั้งแต่เช้าครับ ถึงประมาณเที่ยงตรงก็เลิกนะครับ แยกย้ายกันกลับบ้านครับผม หลังจากจบงานแข่งขันแล้วก็จะมีงานเลี้ยงสังสรรค์กันครับ คอยติดตามชมตอนต่อไปครับผม